ดาบมึงต้องไว้ที่กูก่อน
เฮ้ยเอาดาบมาเล่นก่อนต้องซ้อมไง
มันไม่หา
ไอ้เหี้ยต้อง
เราห้ามกันได้กัน
ต้องซ้อมกูมาก่อนนี่เอาดาบมา
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตมันเด่น
ไอ้เหี้ยแม่งเด็กว่าแม่งเด็ก
เฮ้ยมึงเอานี้ไป ไม่เอานี้ไปกูเฮ้ย มึงเป็นพระเจ้าตาไม่ใช่เหรอ The King of the King
เนี่ยมันมัน สุดยอดอะ
มันเหมือนอาศัยชายผ้าเหลืองเป็นสื่อหากินมากกว่า
น่ารักนักหนา น่ารักเลยเนี่ย
มันน่ารักเขาอะ
ไม่กบอ่ะ เฮ้ยแต่ตะคอสเว้ย
เฮ้ยอัดทำไมเล่า
ถ่ายรูป
เบื้องหลังเบื้องหลังกันถ่าย อย่า
เขาดูนี่กระเป๋า
อย่า
เฮ้ยมึงดังเนี่ยเขาขอถ่ายรูปเนี่ย
ไอ้เอ้ยกูว่านะถ้าเกิด มึงแบบไอ้เนี่ยโกนโกนผมแบบไปนี่รอดอมาแล้วมึงมาเล่นกันอ่ะกูว่ามึงเป็นพระเลยว่ะ โกนชื่ออีกหน่อยอ่ะ
ไม่ได้บอกกูเป็นลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
จืด
ไอ้โก้
เซ็กซี่อ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god เหรอ
เฮ้ยไม่มีลายไม่มีอะไรเลยเหรอ
ดาบมึงต้องไว้ที่กูก่อน
เฮ้ยเอาดาบมาเล่นก่อนต้องซ้อมไง
มันไม่หา
ไอ้เหี้ยต้อง
เราห้ามกันได้กัน
ต้องซ้อมกูมาก่อนนี่เอาดาบมา
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ตมันเด่น
มสี่ไม่มีได้เลยมสี่ไม่ได้เลยเลย ออกไม่
ถ่ายรูปเหรอ นึกว่าถ่ายรูป
ชาติ ห้องสมุดรักการอ่านสืบสานสุนทรภู่คู่เอกลักษณ์ไทย ประจ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเป็นกำหนดการจะแบ่งออกเป็นสองช่วงนะคะภาคเช้าเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะจะเป็นพิธีเปิดนะคะรายการแรกจะเป็นรำอวยพรเปิดงานค่ะลำดับที่สองประกาศผลการประกวดแข่งขันทักษะภาษาไทยและมอบรางวัลค่ะรายการที่สามเป็นกิจกรรมตอบคำถามจากกลุ่มสาระการเรียนรู้และภาษาไทยค่ะและลำดับที่สี่กิจกรรมการแสดงของนักเรียนนะคะ สำหรับภาคบ่ายนะคะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น รายการแรกนะคะเป็นกิจกรรมตอบคำถามภาษาไทยลำดับที่สองเป็นกิจกรรมการแสดงของนักเรียนนะคะลำดับที่สามกิจกรรมการแสดงของนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูนะคะลำดับที่สี่มอบรางวัลประกวดแต่งป้ายนิเทศและบรรยากาศห้องนะคะและลำดับสุดท้ายเป็นมอบรางวัลแสดงของนักเรียนแต่ละห้องค่ะ
ทุกคนทราบไหมคะว่าวันภาษาไทยเนี่ยมีความหมายยังไงคะ ก็ภาษานะคะเป็นวัฒนเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดของชาตินะคะเพราะเป็นภาษาที่สื่อให้ติดต่อกันและทำให้วัฒนธรรมอื่นๆเจริญขึ้น อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางยึดคงธงชาติดังข้อความพระราชนิพนธ์ตอนหนึ่งในเรื่องความเป็นชาติโดยแท้จริงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกที่ว่า ภาษาเป็นเครื่องผูกพันมนุษย์ต่อมนุษย์แน่นแฟ้นยิ่งกว่าสิ่งอื่นและไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้คนรู้สึกเป็นพวกเดียวกันหรือแน่นอนยิ่งไปกว่าพูดภาษาเดียวกันรัฐบาลทั้งปวงย่อมรู้สึกในข้อนี้อยู่ดีเพราะฉะนั้นรัฐบาลใดที่ต้องปกครองชนชาติ ต่างชาติต่างภาษา จึงต้องพยายามตั้งโรงเรียนและออกบัญญัติบังคับให้ชนต่างภาษาเรียนภาษาของผู้ปกครอง แต่ความคิดเช่นนี้มิใช่จะสำเร็จตามปรารถนาของรัฐบาลเสมอก็หาไม่ได้ แต่ถ้ายังจัดการแรงภาษาไม่สำเร็จอยู่ตราบใดก็แปลว่าผู้พูดภาษากับผู้ปกครองนั้นยังไม่เชื่อมอยู่ตราบนั้น และยังเรียกว่าเป็นชาติเดียวกันกับมหาชนพื้นเมืองไม่ได้อยู่ตราบนั้น ภาษาเป็นสิ่งซึ่งฝังอยู่ในใจมนุษย์แน่นแฟ้นยิ่งกว่าสิ่งอื่น ภาษาจึงเป็นสิ่งที่ร้อยรัดและผูกคนในชาติให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญท่านรองผอ.กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติห้องสมุดรักการอ่านสืบสานสุนทรภู่คู่เอกลักษณ์ไทยขอเรียนเชิญค่ะ
กล่าวเปิดงานชมการแสดงแจกเกียรติบัตรแก่นักเรียนผู้ชนะการแข่งขันทักษะภาษาไทยและขอเชิญชมการแสดงของนักเรียนเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
เรียนท่านรองผู้อำนวยการ และคณะครูนักเรียนที่รักทุกคน วันนี้ รู้สึกดีใจที่ ได้มีการจัดกิจกรรม วันภาษาไทย ที่สำคัญหลักคือวันภาษาไทยนะครับที่เรากำหนดขึ้นมาในวันนี้ และได้ ทำให้เราได้มีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกันอย่างยิ่งที่จะ รักษาไว้ ดังนั้น การจัดงานวันภาษาไทยแห่งชาติของโรงเรียนมะขามสรรเสริญในวันนี้ จึงมีความหมาย มีความสำคัญ เป็นการกระตุ้น ปลุกจิตสำนึก ให้เราคนไทยได้หันมาสนใจภาษาไทย ช่วยกัน ใช้อย่างรู้คุณค่า ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องชัดเจน รักษาภาษาไทยไว้ให้บริสุทธิ์เพื่ออนาคตของประเทศชาติ ต่อไป บัดนี้ ได้เวลาแล้ว ขอเปิด งานวันภาษาไทยแห่งชาติ ห้องสมุดรักการอ่านสืบสานสุนทรภู่ คู่เอกลักษณ์ไทยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของโรงเรียนมะขามสรรเสริญณ บัดนี้
สำหรับการรำเปิดงานนะคะก็ได้จบลงแล้วนะคะต่อไปนะคะเป็นการ
สิงหนาถโยธานักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ
เด็กชายอภิเชษฐ์โพสาวรกิจนักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ
ต่อไปรางวัลชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงนลินทิพย์น้อยทรัพย์ค่ะ
นะคะเด็กหญิงสุนันทาเชมเชยค่ะนักเรียนชั้นม สามทับสอง ต่อไปนะคะแต่งคำประพันธ์ม.ปลายแต่งอินทรวิเชียรชั้นสิบเอ็ดนะคะนางสาวประภาพรภาลประสิทธิ์ค่ะ
ต่อไปนางสาววจีพรคำบุญคำบุญเกิดค่ะ นางสาวจันทราพาทองค่ะ
นายนครินทร์ศรีทองค่ะ กิจกรรมคัดเขียนเรียงความหัวข้อภาษาไทยที่รักนะคะระดับชั้นม.ต้นได้แก่ เด็กหญิงเบญจวรรณศรีบุรีนักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะเด็กหญิงทิติวรดาวงศาจันทร์ค่ะนักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งค่ะ